บรรยากาศการจำหน่ายน้ำมันปาล์มนะคะ ไปดูกันนิดนึงไม่จำกัดจำนวนเนี่ยวันแรกที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเขาบอกว่าเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายหวิดจลาจลเลยค่ะ เพราะว่าประชาชนนั้นแห่กันซื้อน้ำมันหมดภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาที ไปดูภาพกันนิดนึงค่ะ ภาพบรรยากาศ เป็นภาพที่เราไม่ควรจะเห็นและไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ที่ถือได้ว่าเป็นเมืองข้าวที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดประเทศหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็เกิดขึ้นแล้วในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ
นี่แหละภาพเหตุการณ์แย่งกันซื้อน้ำมันนะน้ำมันพืชก็บางคนเอาไปลังหนึ่งบางคนเอาไปสองลังแล้วแต่ว่าจะคว้าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเขาบอกว่าทันทีที่พนักงานห้างเทสโก้โลตัสพิษณุโลกนำน้ำมันปาล์มล็อตแรกจำนวนห้าสิบลังเตรียมนำไปวางจำหน่ายให้แก่ประชาชนปรากฏว่าเกิดการรุมล้อมและแย่งซื้อน้ำมันปาล์มกันอย่างโกลาหลในรอบแรกใช้เวลาไม่ถึงสามสิบวินาทีโอ้โหไปแข่งวิ่งมาราธอนกันได้เลยนะเนี่ยน้ำมันปาล์มทั้งห้าสิบลังถูกเหมาหมดเกลี้ยงภายในเวลาสามสิบวินาทีพี่น้อง
โอ้ แล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็นำออกมาเพิ่มอีก ห้าสิบ ลัง แต่บรรยากาศไม่ได้แตกต่างจาก สามสิบ วินาทีแรกเลยนะคะ เพราะว่าประชาชนก็ยังคงเบียดเสียดและแย่งกันซื้อน้ำมันแบบยกลัง โดยไม่รอพนักงานแกะกล่องนำนำน้ำมันไปวางบนชั้นด้วยซ้ำไปนะคะ เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกค่ะที่มีการเปิดให้ประชาชนนั้นซื้อน้ำมันปาล์มได้ไม่จำกัดจำนวนนะคะโดยน้ำมันปาล์มที่นำมาขายนี้ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันปาล์มฝาสีฟ้า สองร้อย ลังนะคะ ระบุว่าผลิตมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์แล้ว แต่เพิ่งเอามามาขายเมื่อวานนี้ค่ะ ส่วนฝาสีชมพูเนี่ยนะคะ คาดว่าจะนำมาจำหน่ายที่พิษณุโลกเนี่ยอย่างช้าวันพฤหัสที่ สาม มีนาคมนี้ค่ะ